สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ที่น่ารักทุกท่านนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ หลายคนถามนะ ว่าคุณมาร์ครับเช่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำด้วยหรือเปล่านะครับ ผมรับเช่านะ นี่ผมให้ดูเป็นตัวอย่าง เอาเห็นไหมเอ่ย มันจะไม่ค่อยชัดนะครับ ไม่เป็นไรผมซูมให้นะครับ แบบนี้นะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำใครมีที่บ้านนะครับ เป็นร้อยองค์ผมก็รับเช่านะ แบบนี้นะครับ นี่นะครับเขาเรียกว่าพระหางหมากนะครับ ใครมีเห็นไหมพี่แบบนี้นะครับ ใครมีติดต่อมาขายผมได้เลยนะครับ หลายคนนะเช่าตอนไปวัดหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ค่อนข้างราคาไม่แพงนะครับ มีเยอะนะครับ มาขายผมได้นะ ยินดีรับเช่านะครับ แบบนี้นะครับนี่นะครับ แต่ต้องบอกนะพี่ๆของเก๊นี่เยอะมากนะครับของเก๊นี่เยอะมากนะพี่ๆมีแบบไหนนะ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับ @mark MARK 66 ตัวนะครับพี่ๆนะครับ นี่นะใครมีติดต่อหาผมได้เลยนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ นี่แบบนี้ผมรับเช่านะครับ นี่นะครับผมให้ดูนะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะใครมีนะครับ มีแบ่งเป็นรุ่น1รุ่น2ด้วยนะครับ ใครมีติดต่อหาผมนะ เบอร์โทรศัพท์ 0972299888 นะครับ ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ใครมีนะครับ หลายคนเนี่ยเช่าไว้เยอะนะครับ เอามาขายผมได้เลยนะ ยินดีรับเช่านะครับ ยังไงมีพระหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้นะฮะหรือรุ่นอื่นๆนะ จะมีพระกิ่งด้วยนะครับ พระเขาเรียกว่าสมเด็จองค์ปฐมนะฮะใครมีแบบนั้นก็สามารถติดต่อมาขายผมได้นะครับ แล้วก็ยังมีพวกเหรียญด้วยนะสำหรับหลวงพ่อนะครับ เหรียญหลวงพ่อเนี่ยผมก็รับเช่านะ ใครมีนะครับ รีบติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ